สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่น่าสนใจนะครับนักเรียน ซึ่งก็คือสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตนะครับ แต่ก่อนจะไปดูเนื้อหาในวันนี้นะครับนักเรียนเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้ และ สอง สามารถเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตได้นะครับ เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับนักเรียนสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโต คือสัตว์บางชนิดนะครับ เมื่อฟักออกจากไข่แล้ว ตัวอ่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนถึงตัวเต็มวัย จะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ ซึ่งสัตว์เหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างการเจริญเติบโตเป็นระยะนะครับ ซึ่งสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในแต่ละระยะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแตกต่างจากเดิมนะครับ ซึ่งสัตว์เหล่านี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างสมบูรณ์นะครับ ในระยะที่สี่ ได้แก่กบ ยุง ผีเสื้อ เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับนักเรียน ตัวอย่างแรกในวันนี้นะครับนักเรียนนั่นก็คือวัฏจักรชีวิตกบในระยะแรกนะครับ อ่าจะเป็นไข่กบก่อนนะครับ ส่วนระยะถัดมาคือระยะที่สองจะเป็นตัวอ่อนหรือที่เราเรียกว่าลูกออสนะครับ และระยะที่สามจะเป็นตัวอ่อนวัยแก่หรือจะเป็นลูกกบนั่นเองนะครับ และระยะสุดท้ายก็คือระยะที่สี่กลายเป็นกบตัวเต็มวัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ละเอียดกันกว่ามากกว่านี้นะครับนักเรียน วัฏจักรชีวิตของกบนะครับ วัฏจักรชีวิตของกบนะครับ ในระยะที่หนึ่งจะเป็นไข่ซึ่งมีรูปร่างกลม มีเมือกหุ้มช่วยให้ไข่เนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำได้นะครับ และป้องกันไม่ให้สัตว์อื่นเนี่ยมากินเป็นอาหารในระยะเวลาที่กำลังเป็นไข่อยู่นะครับ ไข่กบเนี่ยนักเรียนเห็นไหมครับว่ามันจะลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ลักษณะคล้ายกับอะไรเอ่ย ถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับ ให้นึกถึงเม็ดแมงลักที่นักเรียนใส่ในน้ำเต้าหู้ หรือผสมในวุ้นนะครับอ่าอันนั้นแหละจะมีลักษณะคล้ายกับไข่กบมากที่สุดนะครับ และก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นก็จะ ฟักออกจากไข่กลายเป็นลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดเนี่ยเป็นในระยะที่สองนะครับ ก็คือในระยะของตัวอ่อน จะมีหัวโต มีหางนะครับ หางก็จะยาว แล้วหายใจทางเหงือกนะครับ ส่วนระยะเวลาที่เป็นลูกอ๊อด ก่อนที่จะไปเป็นลูกกบหรือลูกอ๊อดวัยแก่ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์นะครับ หรือประมาณ สอง เดือนครึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อครบ สอง เดือนครึ่งแล้วนะครับ ลูกอ๊อดก็จะเจริญเติบโตเป็นลูกกบหรือลูกอ๊อดวัยแก่นะครับ ในระยะที่สามนี้นะครับ จะเริ่มมีขางอกออกมานะครับ ขาหลังก็จะมีลักษณะจะมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะมีขาหน้าตามมาด้วย หลังจากนั้นหางนะครับ ก็จะค่อยๆสั้นลงและ มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆจนหายไปนะครับ แล้วลูกอ๊อดก็จะมีพัฒนาการโดยการเปลี่ยนการหายใจจากการใช้เหงือกมาเป็นใช้ปอดแทนนะครับ ซึ่งระยะที่เป็นลูกกบหรือลูกอ๊อดวัยแก่เนี่ยครับ ก็จะอยู่ในระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์หรือประมาณ สาม เดือน เมื่อครบ สาม เดือนแล้วนะครับ ก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัยหรือเป็นกบนั่นเองนะครับ ซึ่ง เมื่อตัวเต็มวัยแล้วนะครับ กบก็จะใช้การหายใจโดยการใช้ปอด นะครับ หลังจากนั้นก็สามารถเจริญเติบโตและสืบพันธุ์นะครับ เจริญสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วัฏจักรชีวิตของยุงก็มีสี่ระยะเช่นเดียวกันนะครับ ในระยะแรกนะครับก็คือระยะที่หนึ่งที่เป็นไข่นั่นเองนะครับ ในระยะที่ยุงเป็นไข่นี้นะครับ จะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะครับ นักเรียน ในระยะนี้นะครับ พอครบสองวันแล้วนะครับ ยุงก็จะพัฒนากลายเป็นลูกน้ำนะครับ อ่า ออกจากไข่กลายเป็นลูกน้ำ ยุงจะมีระยะเวลาที่เป็นลูกน้ำเนี่ยนะครับ สี่ถึงสิบ วันนะครับ เมื่อหลังจากนั้นนะครับ ก็จะ พัฒนากลายเป็นตัวโม่งนักเรียนดูในคลิปนะครับอาจจะมีลักษณะหัวโตๆแล้วก็จะมีลำตัวคล้ายๆกับลูกน้ำนะครับหลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง วันตัวโม่งเหล่านี้ก็จะพัฒนากลายเป็นระยะที่สี่หรือตัวเต็มวัยแล้วก็กลายเป็นยุงลายนั่นเองนะครับนักเรียน อ่าส่วนยุงลายนะครับอ่าวัฏจักรชีวิตของยุงลายเนี่ยมีไม่มากเลยนะครับตัวผู้เนี่ยจะมีอายุประมาณ หกถึงเจ็ด วันเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวเมียเนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อ ขออภัยนะครับ ตัวผู้จะมีอายุประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับซึ่งวัฏจักรชีวิตของยุงเนี่ยมีประมาณ เก้าถึงสิบสี่ วันเท่านั้นนะครับถือว่าสั้นมากโชคดีมากแล้วนะครับที่ไม่มีมากไปกว่านี้เพราะไม่งั้นขนาดมีแค่ เก้าถึงสิบสี่ วันนะครับยุงก็กัดเราสักขนาดนี้ใช่ไหมครับนักเรียนถ้ามีระยะวัฏจักรชีวิตเป็นปีๆแบบนี้เราโดนยุงหามแน่นอนครับนักเรียน และนอกจากนี้นะครับนอกจากกบและยุงแล้วเราก็ยังมีวัฏจักรชีวิต ของสัตว์ชนิดอื่นที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีสัตว์อะไรบ้าง อ่า มีผีเสื้อนะครับก่อนหน้านี้ครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับระยะที่เป็นไข่เป็นหนอนเป็นดักแด้และเป็นผีเสื้อนะครับสัตว์ตัวชนิดอื่นก็เช่นเดียวกันอย่างเช่นมด ด้วงแมลงวันและนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับบางชนิดนะครับอ่าอย่างเช่นกบที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นหรืออึ่งอ่างคางคกเขียดปาดเหล่านี้ก็มีวัฏจักรชีวิตสี่ระยะที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตนะครับนักเรียน ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะระหว่างการเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดของวันนี้กันนะครับนักเรียน แบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเลยให้นักเรียนวาดภาพระบายสีนะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโตมาหนึ่งชนิดนะครับอะไรก็ได้เมื่อกี้ที่เรียนดูผ่านไปนะครับพร้อมกับระบุด้วยว่าระยะไหนเป็นอะไรนะครับแล้วเมื่อวาดเสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามแล้วอย่าลืมเขียนนะครับว่าเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดใดนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่และชั้นให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ครูปอนะครับครูสุทธิพงษ์มั่นคงและวิชาวิทยาศาสตร์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ